สวัสดีค่ะ หดสวนพี่น้อง หดบักพริกหดบักพริก หดบักพริกคือเก่าพี่น้องจ้า พริกหกตัวคือเก่า ตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามื้อนี้แดดพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดแน่แล้วมื้อนี้ ฮ้อน ฮ้อนคักพี่น้องฮ้อนคัก ก็เลยมาหดพริกบัดนี้พี่น้องเอ้ย8 โมงเช้าแล้วพี่น้อง8 โมงแล้ว อากาศฮ้อนแดดฮ้อนเลยมื้อเนี่ย เมื่อคืนนี่หนาวพี่น้องเอ้ย ยายจอยแต่ขึ้นน้ำบักพริก บัดนี้เป็นหนาวบัดเป็นฮ้อนบัดแจ้งมา ยามเมื่อคืนหนาว รดทุกอย่างนะพี่น้องบ่ได้หดแต่พริกเด้อ บักถั่ว พืชผัก มื้อนี้ฮ้อนคักต้องหดทุกอย่าง บ่ได้หดตั้งแต่พริกเด้พี่น้อง หดเบิดทุกอย่างเลยมื้อเนี่ย ตื่นขึ้นหน้าที่ หดผัก หดบักเขือหดบักพริกหดบักถั่ว หดทุกอย่างนะพี่น้อง หดต้นแล้วก็แล้วต้องหดใบมันพี่น้อง ว่ายามเช้าเพิ่นใบเพิ่น ต้องการน้ำเนาะพี่น้องจ้า ก็ไปหดใบเพิ่นนำ บ่แม่นว่าหดตั้งแต่ อันนี้ก็แม่นผักกาด หดผักกาดพร้อม ผักกาดก็หดเด้อพี่น้องจ้า พี่น้องเห็นบ่บักพริกข่อย เห็นบ่ พุ่นต้นหนึ่งย่อยย้ำยางอยู่พุ่น กำลังเป็นหน่วย ทุกต้นกำลังหน่วยกำลังดก นี่ พี่น้อง มาเบิ่ง เห็นบ่ หน่วยย้อยยำย่างเลยเนาะกะเนาะ บักเขือเทศข่อยกำลังสิสุก นี่ นี่ กำลังสิเหลืองพี่น้องจ้า มาให้น้ำเพิ่น ให้แต่เช้าเลยน้ำมื้อนี้ หดพริกพี่น้อง โอ้ หดอันบักถั่ว รดถั่ว รดถั่ว รดน้ำบักถั่วพี่น้องเอ้ย มาเด้อ แดด แดด รดน้ำถั่วพี่น้อง มื้อนี้แดดคัก แดดบักคักเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ถั่วกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง หดผัก หดผัก ถั่วกำลังเป็นหน่วยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องกำลังเป็นหน่วย เห็นบ่ โอ้ยหน่วยย่อยย้ำยูย้ำยางอยู่พี่น้อง โอ้ยมีแต่หน่วยมันนี่พี่น้องจ้า กำลังเป็นหน่วย นี่ก็หน่วย นี่ หน่วยหน่อยเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ มูนี่ ออกตัวย่อยจอย กำลังจะได้เป็นหน่วยจักหน้อยก็ได้กินพี่น้อง ไอ้ตัว รดน้ำ ว่ามันรดแต่ขี้ดินนี่พี่น้องรดใบเพิ่นน้ำ ให้ใบเพิ่นได้กินชุ่มชื่นน้ำเนาะค่ะเนาะ ว่าสั่นเพิ่นบ่ออกดอก กำลังงามกำลังสิออกหน่วย กำลังสิโป่งหน่วยหน่อย หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่ มามัดผักซี่ ผักซี่มันงามหลายมันออกดอกแล้ว กินบ่ทัน เลยสิมัด ไว้แต่เอาแนว เอา เสียกมานั่นไว้บ่ให้เพิ่นล้ม เสียกก้นไว้พี่น้อง บ่ให้เพิ่นล้มเนาะค่ะเนาะ นี่ สั้นเพิ่นล้ม ล้ม เสียดาย ไปแต่เอาแนว มัดไว้เหรอพี่น้องเอ้ย เล่นสูตรมัดแล้วบัดนี้ บ่ให้มันล้มเนาะค่ะเนาะ หาเสียกมามัดไว้ คันมันล้มย่านมันเป็นเชื้อรา เม็ดมันออกมาน่ะ มันสิบ่ได้แนวปีหน้า ปลูกทีเดียวเอาทั้งพันธุ์ไว้เลย ก็เหลือกินจากเฮากินบ่เบิดนี่ล่ะพี่น้อง ช่วยเอิ้นหาแต่พี่น้อง <laughs> หมู่ยายจอยทางว่าอยู่ ยายจอยละเอิ้นหาตั้งแต่พี่แต่น้องว่าซั่นว่า เนื้อข่อยคนพี่น้องหลายเนาะบ่ให้ข่อยเอิ้นหาพี่น้องได้จังไดบุ คนพี่น้องหลายเอิ้นหาแต่พี่น้องแล้วเนาะ หมู่ว่าเอิ้นหาแต่พี่น้องคัก <laughs> อ่ะ นี่ <laughs> มัดมันไว้พี่น้องเอ้ย หดผักซี่ต่อ ผักซี่ก็กินบ่ทัน กินบ่ทัน กำลังออกดอก ปีนี้ปลูกผักซี่ปลูกง่ายง่าย ปีที่แล้วน่ะปลูกยากยากพี่น้องเอ้ย ปลูกผักซี่ ปลูกจั่งใดก็บ่ขึ้น มาพี่น้องบัดนี้ ยายจอยสิพาตัดหมากมะระไปฝากเพื่อน เก็บหมากมะระ มื้อนี้สิส่งไปให้เพื่อนพี่น้อง นี่เห็นบ่ หมากมะระใหญ่ยายจอย ก็สิตัดอีกทางนี้เนาะค่ะเนาะ มันหลาย ต้องตัดออก ว่าซั่น คันว่าซั่นอันหน่วยน้อยมันสิห่วง คันบ่ตัดออกเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนาะ ยายจอยก็เลยสิตัดออก อีกอย่างหนึ่งมันสิแก่ก่อน ย้านเพิ่นบ่ได้กิน น่ะ ก็สิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง มืดจักหน่อย <laughs> อีกหน่วยหนึ่ง ยายจอยต้องตัดออก เพราะว่า ป๊าด หน่วยนี่แหม มันแก่แล้วตัวนี้ เพิ่นสิกินได้บ่บุ <laughs> สี่หน่วย <laughs> อ่ะ นี่พี่น้องหน่วยหนึ่ง ย้อนตัวสวยอยู่นี่ อันนี้หน่วยนี่ยายจอยบ่ตัด เพราะมันเป็นหน่วยหัวปีเนาะค่ะเนาะ หน่วยต้นปีมัน ยายจอยสิไว้แต่เอาในมัน ในมันยายจอยเอาปีต่อปีเด้อพี่น้องจ้า เอาปีต่อปี เอาปีต่อปี นี่ ตัดแล้ว ลองทรงสะเกินพี่น้อง นี่ ได้ห้าหน่วย บัดนี้ยายจอยก็สิเก็บใบไว้เพิ่นนำ ใบมันหลาย ใบหลายคักโพด ยายจอยก็สิเก็บใบนำพี่น้อง เก็บใบให้เพิ่นนำ เพิ่นว่าอย่าให้ถืกน้ำเด้อพะนะ ใบมันหลายคัก แล้วมันหลายหลาย มันบ่เห็นหน่วยมัน บ่เลี้ยงหน่วยนั่นละ บ่ต้องห่วง หลายคัก เก็บใบมันออก ส่งไปให้เพื่อนกินใบมัน <laughs> กินทั้งใบทั้งหน่วยเนาะ คันเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นให้เพิ่นมาเก็บเอา ยายจ่อยปลูกผสมกัน เอาแตงมาปลูกใส่นำ ใบงามงามพี่น้อง หนาเลือดตืดอยู่ มึงแน่ ใบมันแหม งามคักงามแน่ มึงใบมัน เก็บใบไว้เพิ่นนำ นี่แต่ใบใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ย อยู่ไกลซะเนาะ เดบ่ถึง เก็บใบออก ใบมัน ใบบักมะระเด้อพี่น้อง มันใบมัน <laughs> เดี๋ยวสิว่ามันอยู่ไสคือบ่มี คือมีแต่บักมะระสิว่านะ ใบบักมะระพี่น้อง เก็บใบไว้เพิ่นกินนำ เพิ่นสั่งใบมัน มันหลายหลาย ถี่คักถี่แน่ใบมัน ยายจ่อยขอเก็บก่อนเด้อค่ะเด้อ